สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับส้มในช่อง Rasita Professional ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา วันนี้มาอยู่กับส้มนะคะ ส้มก็มีเทคนิคมาแชร์อีกแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าไม่ได้เป็นเทคนิคการนวดหน้านะคะ วันนี้จะเป็นเทคนิคการนวดดูแลคางนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาในเรื่องของคางสองชั้น มีเหนียงนั่นเองอ่ะพูดง่ายๆนะคะ ซึ่งตัวส้มก็มีนะ การมีเหนียงเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเราจะต้องเป็นคนอวบหรือเราแบบมีน้ำหนักตัวเยอะหรือว่าอะไรนะคะ บางทีคนผอมแบบผอมมากเลยก็มีเหนียงก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลามีเหนียงเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยหน้ามันไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปมาแล้วไม่สาวไม่สวยอะไรก็ว่าไปนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะส้มก็เลยมีเทคนิคการนวดนะคะ สลายเหนียงนะคะทำให้คางสองชั้นเนี่ยหายไป แล้วก็ทำให้ตัวคางเนี่ยดูกระชับขึ้นเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ ไม่ได้ไปฉีดแบบสลายแฟตหรืออะไรใดคือกลัวเข็มเอาพูดง่ายๆนะคะ แต่จริงๆการกำจัดเหนียงดูแลเหนียงมีหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นการโยคะหรือแบบการไปฉีดสลายกับคุณหมอก็ได้นะคะ แต่อันนี้เป็นทางเลือกแบบธรรมชาติเนาะก็ลองไปดูกันค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะ ทุกคนก็ทาครีมค่ะ จะเป็นน้ำมันมะพร้าวหรือครีมที่ใช้ประจำวันหรือครีมที่นวดคอโดยเฉพาะก็ได้นะคะ การนวดสลายเหนียงทำช่วงเช้าหรือเย็นก็ได้ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ เรามาเริ่มท่าแรกกันเลยนะคะ เราจะใช้นิ้วนะคะ ลากแบบนี้นะคะ ไปซ้าย ขวา แล้วก็ซ้ายขวาแบบนี้ลากไปจนสุดเลยนะคะ เริ่มจากอีกด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ใช้มือเป็นตะขอแบบนี้เกี่ยวแบบนี้นะคะ ตรงบริเวณใต้คางค่ะ ทำสักประมาณ 10-15 ครั้งนะคะ มาท่าที่2ค่ะ ทำมือแบบนี้เลย ลูดไปค่ะ เราเริ่มต้นจากจุดตรงกลางใต้คางพอดีเห็นไหมคะ จากกลางไปซ้าย จากกลางไปขวา ทำ 10-15 ครั้งนะคะ เวลาลูดเนี่ยเราลูดไปจนสุดกรามเลยอะค่ะ ทุกคนมันจะเจอกระดูกกรามของเราพอดี ลูดแบบนี้เลยนะคะ ท่านี้เราจะใช้อุปกรณ์กันนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เด็ดมากทุกคน ก็คือจะเป็นหินกัวซานะคะ จริงๆเราจะใช้แง่ง3แง่งตรงนี้ค่ะ เอาไว้สลายไขมันได้ดีมากนะคะ กัวซาอันนี้เขาเรียกว่ากัวซาปีกนกนะ เผื่อใครจะไปหาใช้ ก็ขูดค่ะ จากตรงกลางนะคะ จากเหนียงนะคะ จากเหนียงขูดไปจนถึงกรามนะคะ 1 2 แล้วก็3นะคะ เสร็จแล้วเอียงหินค่ะ แล้วลากลงมาค่ะ ท่านี้จะช่วยสลายไขมัน เคลียร์ไขมันนะคะ แล้วก็เคลียร์ระบายของเสียที่ค้างๆที่ทำให้ตรงกรอบหน้าเราเนี่ยไม่ชัด แล้วก็ตรงเหนียงเนี่ยบวมนะคะ นี่ลากไปเลยปึ๊บ จะติดนิดนึงนะคะ อันนี้ต้องแบบไม่ค่อยได้นวดเนาะ ก็ทำสัก10เซตก็ได้นะคะ นี่ลูดลงมานับ1 นับ2นะคะ แล้วก็นับ3 แล้วก็ลูดลงมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ทำแบบเดียวกันทั้งสองข้างเลยค่ะ จะบอกว่าอันนี้เป็นวิธีลัดเลยนะ ถ้าใครแบบว่าแบบไม่ค่อยมีเวลานวดก็ลองใช้หินกัวซาทำแบบนี้อย่างเดียวก็ได้ทุกคน แต่ว่าเวลานวดด้วยเนี่ยมันจะช่วยกระชับได้ดีกว่า แต่อันนี้ค่ะ วิธีการเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของการทำให้ ไขมันลดลงนะคะ นี่ทำไปเลยทั้งสองข้างเหมือนกันนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะทุกคนเรามาเก็บกรอบหน้ากันนิดหนึ่งนะคะ เอาเฉพาะกรอบหน้าเลยนะคะ ใช้ตรงแง่งที่เป็น3แง่งเหมือนเดิมนะ ก็ขูดไปจากบริเวณคางไปจนถึง ติ่งหูแบบนี้นะคะ ขูดขึ้นไปตามแนวกรามของเรานั่นแหละค่ะ ท่านี้ทำสัก 10-15 ครั้งจะช่วยทำให้เราดูมีกรอบหน้ามากขึ้นด้วยนะคะทุกคน การนวดสลายเหนียงนะคะ ส้มแนะนำทำ3วันต่อ1ครั้งนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆห่างออกไปอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะ ทุกคน ใครมีเหนียงเยอะก็นวดบ่อยหน่อยนะคะ ก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ หลังนวดนะคะ ดื่มน้ำสัก1แก้วนะคะ หรือ2แก้วก็ได้จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยขับของเสียออกไปได้ดีค่ะ
บ้างทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบนะ ง่ายๆเลยนะคะทำได้ง่าย ๆนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่มีอุปกรณ์ก็ยังไม่ต้องไปซื้อก็ได้นะทุกคนเอาแบบการนวดมือไปก่อนนะ ดูแลอย่างสม่ำเสมอรับประกันว่าเห็นผลแน่นอนค่ะ การนวดหน้าหรือการนวดทุกสัดส่วนในบริเวณร่างกายนะคะ ต้องอาศัยความสม่ำเสมอ และวิธีทำอย่างถูกต้องมันถึงจะเห็นผลลัพธ์เนาะโอเคนะคะส้มหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปถ้าชอบถ้าใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ส้มลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.